ายผมทางอ้อมคือผลนะครับ เหตุมันก็คือคุณหวังดีประสงค์ร้าย ผมเคยซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อข้าวซื้อของให้เนี่ย ผมไม่เคยคิดเอาคืนเลย ยืมผมเท่าไหร่ผมไม่เคยเอาคืนเลยนะครับ ไม่เคยคิดเอาคืน แล้วเขาไม่ให้ผมก็ไม่ว่า หมดเจ็ดพันแปดพันสองพันสามพันแจกพันหนึ่งห้าร้อยผมให้ ผมไม่ไม่เคยทวงเอาคืนเลย พอเราตกอับเนี่ยเขาตอบสนองเราหวังดีแบบไหน รถไม่มีปัญญาผ่อนเอามา ผมจะผ่อนเอาเองนะครับ ผิดแล้วน้องเอ๋ย ผู้ใหญ่มหายานเขาคุยกันระดับนี้ พี่เอ๋ยขัดสนตรงไหน น้องหมุนให้ก่อนพี่เอ๋ยพี่มีแล้วค่อยเอามาคืนผม นี่คือสุภาพบุรุษ ผู้ควรฝึกผู้ควรเอาใส่ใจนะครับ มันไม่ใช่เอามาทรัพย์สมบัติมึงกูจะผ่อนเอา เอามาลูกเมียมึงกูจะเอากูจะดูแลเอามันไม่ใช่ ถ้าคุณเป็น